ตั้งแต่วันแรก ที่เราเป็นดวงวิญญาณล่องลอยสู่ครรภ์ของแม่ จวบจนถึงวันนี้ ที่เราได้เกิดมาเป็นคน ที่ได้ขึ้นชื่อว่าสัตว์เดรัจสัตว์สูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เจ้านาคเอ๋ย พญานาค มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ แต่สัญชาติเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถที่จะบวชเรียนได้ แต่วันนี้ เจ้านาคได้เกิดมาเป็นคน ได้เกิดมาเป็นลูก ของผู้ชายที่เราเรียกว่าพ่อ ของผู้หญิงที่เราเรียกว่าแม่ ถามทุกวันนี้ สิ่งที่พ่อทำ สิ่งที่แม่สร้าง พ่อกับแม่ทำ สีวันนี้วันดีวันสีมงคล10 นิ้วของข้าพเจ้าน้อมประนมสักการะ คุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระเสื้อเมืองพระสงฆ์เมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันลือเรื่องอย่างสถานมณฑลพิธีการซึ่งการทำขวัญอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคจงมาประสิทธิพระพรชัยณมณฑลพิธีการซึ่งการทำขวัญครั้งนี้ พุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัย จงมีโชคจงมีชัยจงมาประสิทธิพระพรชัยอย่างสถานที่นี้ด้วยเถิด ก่อนที่เข้าสู่การประกอบพิธีการซึ่งการทำขวัญก็จะให้เจ้านาคนั้นได้น้อมกายวาจาจิตอัญชลีซึ่งพระรัตนตรัยซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระสงฆ์คือสาวกของพระศาสนาเจ้านาคน้อมกายวาจาจิตอัญชลีซึ่งพระรัตนตรัยกล่าวตามพุทธบาลีที่ว่า อิมินาสกการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามิ เจ้าหน้ากราบลงที่หมอนสามครั้งนอบน้อม ซึ่งคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ นั่นคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ลำดับถัดไปพระอรหันต์ในบ้านของลูก ที่จะได้เทิดทูนไว้ ในบวรพระพุทธศาสนา อานิสงส์ผลบุญที่บุตรนี้ จะได้ทดแทนคุณของท่านทั้งสอง นั่นคือคุณบิดาและมารดาเจ้าหน้าพนมมือไว้ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวมหมวกให้กับเจ้าหน้าเป็นการอนุโมทนาบุญในคราวครั้งนี้ บุญใดจะเทียบเท่ากับบุญของบิดาและมารดามหาฤกษ์มหาชัย ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่เจ้านาคที่จะอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนาเป็นบุตรเบื้องบาทองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้สวมเข้าสู่ชุดนาค ในการประกอบพิธีการซึ่งการทำขวัญจะได้เชิญเหล่าเทพธิดานั้น ลงมาสโมสรประสานประชุมช่วยอวยพรชัยให้บังเกิดมีแด่เจ้านาคพระท่านเจ้าภาพและบรรดาประโยชน์ญาติยังสถานที่มณฑลพิธีการในการทำขวัญณบัดนี้เป็นต้นไป จะได้เชิญเหล่าเทพธิดานั้นไซ ลงมาประสิทธิ์ประสาทที่พระพรชัยอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคในครั้งนี้ จงเจริญ จงเจริญนะลูกนะ อย่าลืมเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที